แบบนี้ก็ได้เลย
แบบนี้ก็ได้ครับ
ม่วงนี่เลย
แบบนี้ก็ได้
ไหนออกมา
ในบ้านผมจะมีสองตัวจะเดินผ่านเนี่ย
เจ็ด
แล้วก็นกเขาชวาอีกสองตัวเดิน ไปเหยียบไป
อยู่บนบ้านตัวเองนะ
เหมือนบ้านตัวเองไม่กลัวคน
เจ็ด
คนนั่งกันสองฟากมันยังไม่กลัวเลย
อืม
เพราะเราไม่ได้ทำ
บ่ได้ รบกวนมันบ่เป็น
มื้อนี้กินอยู่คนน้อยเท่าใหญ่เนาะบ่ว่าคนอันตรายมันบ่ไป
จั่ว
ขนาดไปไล่ชิวๆมันก็ยังบ่ไปเนาะ
ที่งานมันเลยเหรอ
ทีมงานอยู่ทางล่างหมดหรือมั้ง
ใส่เฮียนเราโหดมันเลยบ่กล้า
มันเห็นตอบอยู่ ลงข้างล่างอยู่แล้ว งวดทั้งหน้าบามา โอ้ มันมาออกมาต่อสวยมันหนีไปยามใดเลยว่า
มื้อนี้มันจะ 6 โมงเช้าพุ่นเด้
นี่ว่า
แกตัดไปได้ตัวเมีย
ตัวเถิกแท้ตัวนี้
เออ ของแท้
นั่นนี่ไปยัง
โดดแน่ขยับมาเนี่ย
จั่วเรียบร้อยอาจารย์ครับ
เป็นไงครับ
ตั้งใจไป
เรียบร้อย โอ้ ได้คลิปงาม ได้ถ่ายคลิป